ในภาวะโควิด -19 เนี่ย บริษัท Sapp888 ยังสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ปีหน้าที่เราไม่ต้องสวมมาสก์ ปีหน้าที่เรามีวัคซีน ลองดูว่า Sapp888 จะประสบความสำเร็จแค่ไหนครับ
บริษัทแซ่888นะครับ เราเปิดมาเพื่อช่วยคนจนให้รวย และช่วยคนป่วยให้หายนะครับ เราสองคนคุยกันว่าเราจะทำเป็นบริษัทเครือข่ายสีขาว ที่ทำให้คนในประเทศนี้พึ่งพาอาศัยได้ และสุขภาพดีร่ำรวยครับ ถ้าในนาทีนี้ไม่ทำแซฟ888 ผมถือว่าคุณผิดพลาดมากอย่างรุนแรง
และนะครับต่อจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ วินาทีต่อจากนี้ไปนะครับผมถือว่าสำคัญนะครับไม่แพ้กับ3ช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับกับบุคคลนะครับหนึ่งท่านนะครับที่เป็นต้นแบบนะครับที่จะมาบอกนะครับว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผู้นำท่านนี้นะครับเกิดมาจากรากหญ้าจริงๆครับแล้วใช้เวลานะครับเริ่มต้นทำตามระบบทำตามขั้นตอนนะครับที่บริษัทแซ888นะครับจนตอนนี้นะครับกลายเป็นรากแก้วรากใหญ่ของทีมบูรพานะครับขึ้นตำแหน่งระดับ President นะครับสร้างปรากฏการณ์สร้างรายได้อย่างมหาศาลนะครับต้องบอกเลยนะครับว่านิยามนะครับของผู้นำท่านนี้ครับจากไอ้หนุ่มรถไถครับ แต่กลับกลายมาเป็นเศรษฐีได้อย่างไรครับ จากไอ้หนุ่มรถไถครับกลายมาเป็นเศรษฐีได้อย่างไรครับรับรายได้ไปมหาศาลจริงๆนะครับวันนี้นะครับเขาจะมาแบ่งปันบอกเล่าแนวคิดและวิสัยทัศน์ให้กับผู้ชมทุกท่านไปพบกันเลยนะครับกับคุณล่าครับสมพร ปานอุทัยผู้นำตำแหน่งระดับ President ครับไปกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โหขอบคุณพิธีกรนะครับคุณพีทนะครับส่งได้ดีมากจนผมขนลุกไปเลยนะครับเมื่อกี้บอกเลยว่าใครที่ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นนะผมอยู่ในห้องส่ง นะครับเองอยู่ตรงนี้เลยผมยังขนลุกอ่ะ ไม่รู้ว่าใครในห้องนี้ขนลุกมั่ง ขนลุกเหมือนผมมั่ง นะครับเมื่อกี้ขอบคุณโค้ชเด่นนะครับที่ สอนกลุ่มพวกผมนะครับผมก็ เป็นเด็กบ้านนอกนะครับ แนะนำตัวนิดนึงผมสมพร ปานอุทัยนะครับก็เป็นเด็กชาวจังหวัดสระแก้วเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะ ยากจน ดูภาพก็รู้แล้วจริงไหมบ้านผมจนขนาดไหนจนต่อเล้าเขาอยู่อ่ะแสดงว่าจนมากๆจริงไหมครับ จนต่อเล้าเขาอยู่แสดงว่าไม่มีบ้านของตัวเองจริงไหม พระเดินมาบิณฑบาต ก็เลย ไม่รู้ต้องไปกินข้าวก้นบาตรพระจนเอาง่ายๆ เรียนจบป.6 ก็อยู่แต่กับวัด จนขึ้นมัธยมก็ไปอยู่โรงเรียนวัด แต่สุดท้ายก็ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อแล้วก็ได้ไปบวชเรียนเอา นะครับอันนี้คือชีวิตวัยเด็ก เพราะฐานะของเราค่อนข้างยากจนและอยู่ในชนบทเรื่องการเดินทางเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่ามันไม่มีแล้วก็ได้บวชเรียนประสบความสำเร็จ แล้วก็ active ตัวเองครับส่งตัวเอง เรียนให้สูงๆเพื่ออะไรเพื่ออยากให้พ่อแม่ภูมิใจ นะครับเพื่ออยากให้พ่อแม่ภูมิใจเรียนภาคพิเศษทั้งนั้นเลย ไม่ได้มีโอกาสเรียนเหมือนลูกท่านหลานเธออะไร active ตัวเองขึ้นมาจากภาคกศน. ปริญญาตรีก็เรียนภาคพิเศษปริญญาโท ก็ภาคพิเศษ เพื่ออะไรเพื่ออยากให้พ่อแม่ภูมิใจและวันที่ผมจบการศึกษาจบปริญญาโทพ่อแม่ก็ภูมิใจ นะครับก็ภูมิใจ แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตผมก็คือ ไม่มีเงินให้พ่อแม่ใช้ โอ้มันเจ็บปวดตรงนี้ครับ พ่อแม่ภูมิใจแต่ไม่มีเงินให้พ่อแม่ใช้ นี่คือโอกาสแรก โอ้มาถึงตรงนี้ เกิดดราม่าเลยนะครับ ต้องขอโทษทีนะครับพลังมันมาจริงๆอยากส่งให้ถึงทุกคนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพแรกนะครับจากผมก็ ทำงานอยู่บ้านเป็นไอ้หนุ่มรถไถภาพนี้เป็นภาพแรกที่ มีผู้มาเปิดโอกาสให้ผมก็คือพี่โยมงคลสำเร็จกิจนะครับขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ กด88ให้กับพี่โยมงคลสำเร็จกิจ upline ผมหน่อยนะครับอันนี้คือภาพแรกที่ พี่โย มาเปิดโอกาสให้ผมรู้จักธุรกิจเครือข่ายครับ แต่ ผมครับจบปริญญาโท มองธุรกิจนี้ว่าเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ มองธุรกิจนี้เป็นมันนี่เกมเป็นธุรกิจที่หลอกลวงครับทุกท่านครับ ผมทิ้งเวลาไป1 ปีครับ ผมเอาภาพสไลด์นี้ขึ้นมา ใครไม่ให้โอกาสเราก็ไม่น่าเสียดายเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองผมใช้เวลา1 ปี ที่ พี่โยติดตามผมแล้วผมไม่ยอมมาสัมผัสกับธุรกิจนี้ นะครับสุดท้ายก็ถูกหลอกมานั่งฟังจนได้ วันที่มี OPP พี่โยก็เชิญผมมาร่วม ในวันที่ผมไม่พร้อม ผมก็มาประชุมที่ปราจีนบุรี แล้วผมก็เข้าไปร่วมประชุมกับเขาวันนั้นบอกเลยว่าผมไปยืนกอดอกอยู่หลังห้อง ผมไม่ได้อะไรเลย บอกตรงๆว่าไม่ได้อะไรเลยเขาพูดเรื่องสินค้าผมยืนกอดอกอยู่ด้านหลังผมก็คิดในใจว่ากูว่าแล้วมันหลอกขายสินค้าให้เราแน่ๆให้กูแน่ๆอันนี้คิดในใจนะ ก็คือสินค้าดีขนาดไหนเขาบรรยายมาขนาดไหนเราก็ปิดอ่ะเพราะใจเราปิด นะครับช่วงที่2ก็เป็นการบรรยายแผนการตลาดซึ่งก็บรรยายดีนะ แต่มันก็ไม่รู้เรื่องเพราะใจเราปิด แต่ช่วงสุดท้ายครับ ช่วงสุดท้าย5 นาทีเป็นช่วงที่เปลี่ยนใจผม มีผู้หญิงคนนี้ครับ พี่ต่ายศรีประภาจิตมุ่ง คนที่ทำให้ชีวิตผมได้เปลี่ยน พี่ต่ายขึ้นไปวายจอยช่วง5 นาทีสุดท้าย พี่ต่ายบอกว่าพี่ต่ายจบป.4 ดูแลแม่พิการสร้างบ้านให้แม่อยู่ด้วย รายได้ที่มาจากการทำธุรกิจเครือข่ายครับทุกท่านครับ ผมปริญญาโทผมยืนกอดอกอยู่หลังห้อง โอ้โหอีโก้ผมตกเลยทุกคน อีโก้ผมตกเลยเพราะอะไรปริญญาโทอย่างผมไม่มีกระทั่งแม้เอาเงินส่งให้แม่ นี่คือความเจ็บปวดนี่คืออีโก้ที่ผมร่วงลงมาจากผู้หญิงที่ ชื่อว่าพี่ต่ายจบป.4 นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตผมเลย นะครับ แล้ว ผมก็เลยเริ่มมาศึกษา แล้วก็เริ่มลงมือทำแบบจริงจังกับธุรกิจนี้ครับ ผมใช้เวลา1 ปีกับการมุ่งมั่นทุ่มเท ผมก็พิชิตรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนสามารถเอาภาพตัวเอง ลงฮอเฟม ทำเนียบมนุษย์เงินแสนได้ ขอบคุณพี่เล็กที่ผลักดัน นะครับ แต่ความสำเร็จของผม สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ภาพนี้ มันไม่สามารถ ทันพ่อผมยังมีชีวิตอยู่ ท่านเสียชีวิตก่อนที่ผมจะเอาภาพนี้ลงสื่อพิมพ์ประมาณ2 เดือน นะครับนี่คือโอกาสที่ผมเสียไปที่ผมทิ้งไป1 ปีแต่วันนี้ ก็ยังดีที่ผมยังมีแม่อยู่ นะครับโอกาสที่วันนั้นผมได้เปลี่ยนแปลงกับชีวิตกับงานนี้ ทุกคนดูภาพนี้ครับ วันที่ผมเป็นไอ้หนุ่มอบต.กับตอนนี้ผมคือนักธุรกิจ ของแซฟ888 หลังจากที่ได้สำเร็จ ผมได้มีโอกาสพาตัวเองได้ไปเที่ยว ต่างประเทศ ก็เกาหลีไปไว้ติดทริปต่างๆที่บริษัทก็คือติดทุกทริป เกาหลีตุรกีไต้หวันเวียดนามแบบนี้ครับ นี่คือความสำเร็จ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากไปเที่ยวต่างประเทศ แต่สรรหางานอะไรทำมาเยอะแยะมากมาย ไม่เคยได้มีโอกาสไป แต่วันนี้ธุรกิจนี้มันให้ผมได้ พาครอบครัวไปเที่ยวได้ส่งเงินให้แม่ใช้ ได้ดูแลลูก แบบนี้น่าทำไหมครับวันนี้ผมอยู่บริษัทแซฟ888ทุกท่าน ภาพนี้ผมชอบมากและเราก็กำลังจะไปกันใช่ไหม เราคือดาวดวงใหม่ดวงเด่น ผมก็คือดาวดวงเล็กๆที่อยู่ในแซฟ888นำโดยท่านประธาน ชานนท์คณินครับ วันนี้ผมอยู่ในธุรกิจแซฟ888ผมใช้เวลา5 เดือน ในการพิชิตตำแหน่ง President ผมมีรายได้ในเดือนที่ผมจบ President 200,000 บาทต่อเดือนนะครับทุกท่าน แสดงว่างานนี้มันเปลี่ยนชีวิตเราได้ไหม ทุกท่านลองฟังแล้วลองกลับไปทบทวนว่าวันนี้ เรื่องราวที่ กลุ่มพวกเราได้แบ่งปันเรื่องราวที่ผม แบ่งปันนะครับอยากเชิญชวนทุกคน มาร่วมสร้างฝัน มาร่วมสร้างฝันให้กับ ครอบครัวซึ่ง มาร่วมสร้างฝันให้กับตัวเอง ชวนทุกคนที่ตอนนี้กำลังว่างงานกำลังตกงาน ไม่มีอะไรทำไม่รู้จะไปทำอะไรรถก็ต้องผ่อนบ้านก็ต้องผ่อน แต่วันนี้กลุ่มเรา องค์กร ของเราภายใต้แซฟ888เนี่ยกลุ่มบูรพาของพวกผมเนี่ย วันนี้ทุกคนมีรายได้เยอะแยะมากมายเลยครับ ในช่วงวิกฤตนี่คือผลลัพธ์ นี่คือพี่ชายผมที่ไม่เอาอะไรเลยไม่ยุ่งอย่ามาผมก็ใช้เวลา1 ปีในการติดตามตอนนี้พี่ชายผมมีรายได้ ทั้งแม่บ้าน แล้วก็ทั้งพี่ชายเองรายได้ก็เกือบ 400,000 แล้วทะลุไปแล้วด้วยมั้ง นะครับนี่คือผลลัพธ์จากใต้ทีมผมนะ ผลลัพธ์จากการที่โค้ชเด่นทำระบบไอ้3ขั้นตอนเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็พี่แดงก็แสนกว่าไปแล้ว พี่สุพิน อันนี้ก็ผู้นำบุรีรัมย์ 300,000 กว่าไปแล้ว2กระเป๋าก็ 600,000 ไปแล้วจากการทำงานประจำมาทั้งชีวิต รายได้มันแซงงานประจำไปแล้วทุกท่านคิดยังไงครับนี่คือผลลัพธ์อันนี้แม่สายพิน ก็ 300,000 กว่าไปแล้วครับนี่คือผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ที่จากใต้สายงานผมลงไปบางท่านสมาชิกท่านไหนใต้สายงานผมไม่ได้เอารูปขึ้นมาอย่าว่าผมนะครับผมอาจจะเตรียมสไลด์ไม่ทันนะครับเตรียมสไลด์ไม่ทันนี่คือผลลัพธ์ครับ นี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายครับ วันนี้องค์ประกอบที่บริษัท Sapp888 มีให้กับทุกท่านครบแล้ววันนี้เชิญชวนทุกท่าน ที่กำลังสนใจที่กำลังตกงานที่กำลังว่างงานครับ inbox เข้ามาเลยครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ วันนี้บริษัทนี้บริษัท Sapp888 จะทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิต วันนี้ธุรกิจ Sapp888 ซึ่งเป็นธุรกิจ MLM เป็นธุรกิจสีขาว จะนำพาทุกท่านประสบความสำเร็จได้แน่นอนวันนี้ ขอบคุณและขอแชร์แบ่งปันประสบการณ์ดีๆไว้เท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ